มาวันนี้มาเจอกันอีกแล้วทุกคนพอดีว่าอ่าพาลูกมาขี่อันขี่ของลิ้นเพราะว่าเรืออันเรือปีอันนี้ยังเรือ ticket ละสอง ticket เอาอันลูกมาขี่ของลิ้นลิ้นแล้ววันนี้เราอันมาแล้วมีบุญอยู่ในตัวเมืองแล้วมันบังเอิญว่าจอดรถอยู่บน <laughs> บนทางผ่านเขาเจ้าเออแล้วก็เลยแบบสกบดีได้ท่าเมื่อกี้แล้วเขาเจ้าบล็อกทุกบอน
Rien, nickel.
ตอนนี้กำลังขี่รถกลับบ้านก็คือว่าเอออันอันนี้สาวติ๊กอันลืม ลืมได้ปะนี้ได้เนาะ
Je trouve.
ลืมว่าต้องมีวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบสองต้องมีเขาดาวลืมเขาดาว <laughs> คิดว่าปีนี้แล้วไปแล้วกับบุญคริสต์มาสแล้วก็แล้วแต่ความจริงยังมีสามสิบเอ็ดเออ
Baisé, là on est baisé.
แต่สิและชีวิตมีลูกลืมวันที่ลืมวันเดือนลืมปี เออ
Eh, caramel et citron, ça va?
ซื้อขนมมัน <laughs> ซื้ออมยิ้มให้ <laughs> ให้กินลิ้น เออแล้วปิดเพราะว่าคือว่าสงสารเขาเอ็นโซยังก็บ่ได้เบิ่งซ้ำเพราะว่าลูกไว้ในรถมาจอดรถอยู่บนอันเขาจอดขบวนเนาะบ้านทางเออเป็นขบวนอ่า festival เป็นขบวนโชว์ของเขาเจ้า เป็นโชว์ tradition ของบัส ที่แต่งตัวเมื่อกี้เลย
Parfait.
อืมไปกลับบ้าน <laughs> แล้วช่วงนี้เฮ็ดเวียกเราบ่บ่ได้มีเวลาเฮ็ดคลิปวิดีโอขานตอนคริสต์มาสก็บ่ได้เฮ็ดจังเลยบ่ได้เฮ็ดหยังซ้ำ <laughs> บ่ได้เฮ็ดอันคลิปวิดีโอซ้ำมีเวลากับครอบครัวแล้วก็ยังมีเวลากับครอบครัวสติ๊กสิมาแซ่สิมาเว้าสู่ฟังแต่เรื่องที่แบบอันที่เห็นที่เป็นตาตกใจที่มาอยู่ประเทศฝรั่งเศสว่าซั่นแต่ก็สิบ่แซ่ชีวิตส่วนตัว เออก็คือมีคอมเมนต์หนึงมาคอมเมนต์บอกสติ๊กว่าอันซองของสาวติ๊กล่ะบ่มีดราม่าอีหยังบ่สนุกแบบนี้จังบ่มีคนติดตามหลายว่าซั่นสติ๊กก็เลยสิมาเว้าซะเนาะก็คือว่าอันแนวใดสิให้สติ๊กมานั่งเว้าชีวิตของครอบครัวชีวิตคู่ของสติ๊กให้ทุกคนฟังสติ๊กบ่เอาจังซั่นเออขนาดอันสองสามมื้อก่อนสติ๊กไปเบิ่งคลิปวิดีโอเก่าของตัวเองอืมคลิปวิดีโอเก่าของตัวเองแล้วอันเห็นอันที่อันตอนที่ลูกชายของสติ๊กไข้บ่สบายแล้วสติ๊กเฮ็ดคลิปเนาะช่วงนั้น <laughs> ช่วงนั้นบากับคลิปวิดีโอลง YouTube เฮ็ดแล้วสติ๊กมามาเบิ่งแล้วสติ๊กรู้สึกอายโอ้ยเป็นหยังเนาะเป็นหยังต้องเฮ็ดเป็นหยังเป็นหยังสติ๊กต้องเฮ็ดคลิปวิดีโอคลิปนี้อะสินะแล้วแบบรู้สึกแบบแล้วก็แบบอายตัวเองได้เพราะว่าเราเป็นเราก็ผู้ใหญ่ขึ้นทุกมื้อความคิดเราเปลี่ยนทุกมื้อ <laughs> เรามาคิดว่าโอ้ขนาดตัวเองมาเบิ่งคลิปตัวเองก็ยังเป็นตาอายเราถ้าลูกเขาใหญ่มาถ้าคนอื่นในครอบครัวเขาไปเห็นแล้วก็สิบ่อายบ่สินะเออสำหรับสติ๊กนั่นแหละแล้วก็เลยว่าตัดสินใจว่าสิบ่สิแบบสิมาเว้าให้ฟังก็คือชื่อซ่องสาวลาวในฝรั่งเศสมันบอกก็สิเว้าแบบประสบการณ์ใหม่ๆหรือว่าอันตอนนี้ได้เฮ็ดเวียกแล้วเด็กก็สิมาเว้าสู่ฟังว่าโอเคเพื่อนร่วมงานคนฝรั่งเศสเฮ็ดเวียกจังไดก็สิมาเว้าจังซั่นแต่ก็สิสิบ่เฮ็ดแบบสไตล์เก่าแล้ว <laughs> สิบ่มาท่าชีวิตประจำวันจังซั่นจังซี่บ่สิมาบ่มาบ่มาเว้าปัญหาของครอบครัวให้คนอื่นฟังบ่เอา เพราะว่าเออมันมันบ่ดีนะสติแบบบ่อยากขายดราม่าของอันชีวิตกิน แล้วก็มีบางคอมเมนต์ก็ว่าสิอันครอบครัวสติกละบ่มีดราม่าเนาะเป็นครอบครัวที่แบบอ่าเป็นตาอิจฉาสิสติกจะว่าว่า ทุกครอบครัวทุกคู่มีปัญหาหมดแต่อ่าต่างแต่ว่าเฮาสิมาแชร์หรือว่าเฮาสิมาเว้าหรือบ่สินะเออเฮาสิอยากมาเว้ามาแชร์ให้คนอื่นฟังหรือบ่สิก็แม่นอยู่เนาะคนที่ที่คนที่ติดตามเฮามันก็มีบางกลุ่มที่บ่หวังดีอีกสินะสินะแบบก็เลยแบบบ่อยากมาเว้าสินะเฮาแชร์ได้สิ่งที่เฮาเป็นตาแชร์สินะแต่ว่าสำหรับสติกสิบ่มาเว้าเรื่องครอบครัวให้ฟัง แบบพวกของสติกอะสินี่ สติกเว้าแต่ข้อดีทุกคนบ่แม่ข้อที่บ่ดีเราก็มีสิแต่แต่ว่าสติกบ่เอามาเว้าสินะเออเป็นหยังต้องอยู่อยู่ต้องเอามาเว้าข้อบ่ดีของครอบครัวตัวเองให้คนอื่นฟังสินะเออ ทุกเรื่องที่มีปัญหากันก็คือล่มกันก่อนสิบ่มาแบบเออเออบ่ เออ เราอีกอย่างซุมื้อเนี่ยก็คือการสติกเฮ็ดคลิปวิดีโอและอีกอย่างแบบเพื่อนบ้านสติกแล้วเป็นอันผู้ติดตามสติกก็เบิ่งซองสติก ตั้งแต่สติกเฮ็ดเวียกแล้วสติกก็เลยแบบแบบ บ่อยากแชร์ชีวิตการเป็นอยู่ลาวคือว่าทุกคนอยู่อันต่างประเทศหรือว่าอยู่ฝรั่งเศสเนาะความเป็นส่วนตัวเขาสำคัญสติกยานนะถ้ามาเฮ็ดเวียกโอเควิดีโอโอเคตอนนี้เลิกเวียกเอ่อเลิกเวียก
Ça s'arrête jamais ton
เลิกเวียกจักโมง
Blablabla, blablabla, bla, si Pranati already.
จะบ่เข้าใจค่อย เออ
The end of story or?
อัน บ่อยากเฮ็ดว่าโอเคตอนนี้มื้อนี้เฮ็ดเวียกเลิกจังโมงจังโมงสิเพราะว่าบางทีแบบมัน ติดตามได้ง่ายสินะทุกคนเออโซเชียลเป็นตาย้านน่ะสินะเออ
Il va m'aider. Avec son
เควินกำลังใจฮ้อนสิเห็นบ่ บ่ได้มีแต่ข้อดีนะ <laughs> ถ้าสิมานั่งเว้านี่ ถ้าสิมานั่งเว้าข้อดีข้อหายข้อเสียของเควิน
Quoi, Kevin?
<laughs> Yeah.
Qu'est-ce qu'il y a?
No, me someone comment in my video that uh, my channel is don't have any drama.
Where is my natural hair?
Wow, not my your hair lah.
Ah, pardon, sorry.
Have someone come to
คอย cut baby. คอยโลคอยโล baby คอยมา
have ah tais-toi. Have someone uh, comment in my channel my uh, video uh, that's my channel don't have any drama, that's why I don't have uh, many subscribe. Then I answer yes, um, my husband uh, สามีค่อยล่ะ ลืมลืมว่าเควิน <laughs> อัน
Is my real จักโม
ค่อยว่าว่า
เป็นเป็นเป็นจักโมแท้
สามีค่อยก็เป็นบ่ได้มีแต่ข้อดีผม because อยู่ในวิดีโอค่อยเว้าแต่อันดีเจ้าแต่ว่าอันบ่ดีค่อยบ่ได้เว้า แอนบ่แม่น
เว้ากับค่อย
<laughs> เขาบ่อยากมาเว้า
ตอนเช้าตอนสวยตอนแลงกลางคืน
แม่นอันนี้ความจริง แต่ว่าสติกสิบ่มาแชร์มาเว้าทุกคนฟังโอ้ผัวสติกบ่ดีจังซั่นจังดีจังซี่บ่ผมมัก
เป็นจักโมแท้
อาสาระ
บ่ได้เฟกหยัง
นั่นแหละก็คือนั่นแหละแล้วก็อยากก็อีกอย่างหนึ่งก็อยากมาแชร์แบบอีหยัง อ่า อยากให้คนมาเบิ่งคลิปแล้ว enjoy เนาะบ่อยากให้คนมาสงสารเอออันนี้เป็นอีกอันหนึงเป็นศักดิ์ศรีของสติบ่อยากให้คนมาสงสารนะ <laughs> เออ เราหั่นแหละตลกสองสามมื้อก่อนบ่เฮือนมานั่งมาเบิ่งคลิปตัวเองคลิปเก่าที่เคยเฮ็ดตอนลูกบ่สบายใช่ อันตอนลูกบ่สบายแล้วอัน อันโพสลง YouTube มาคิดอ้าวเป็นหยังเขาต้องโชว์เนี่ยคนอื่นสงสารโอ้ยเป็นหยังวะเนี่ย <laughs> มาคิดเบิ่งโอ้ยตายเจ็บหัวละอายตัวเองอายจังได๋ล่ะคิดไปมาโอ้ก็เลยซุมื้อนี้ตั้งแต่นี้สติสิมาเบาเฉพาะแบบโอเคมื้อใดได้ออกไปนอกในบางทีก็โดนๆใส่สิถ่ายบรรยากาศพาเบิ่งเทื่อนึงแล้วก็บางทีก็โดนๆใส่ย่างไปเวียกสิมาเฮ็ดคลิปวิดีโอเว้าสู่ฟังว่าโอเคอันกับประสบการณ์เฮ็ดเวียกกับคนต่างประเทศกับคนฝรั่งแล้วเป็นจังได๋โอ้ มีตำรวจ
Ah, mais c'est ah, c'est fait. Ah ouais, quoi.
มีตำรวจ ประมาณนั้น เออหั่นแหละ
On va dire des sapins de Noël. Ah, ils sont magnifiques.
มีตำรวจลัดอยู่นี่เลย
P D,
<laughs> ตำรวจ
sale race.
ตำรวจอัน
Je hais les flics, putain.
ตำรวจอันอ่าขี่รถจักร เออสิว่าฟังตอนที่มาฮอดอ่ะฝรั่งเศสปีดับอีกแล้วทุกคน <laughs> ก็คือว่าเราก็เป็นบ้านนอกเราบ่เคยไปใส่เออ ออกจากบ้านมาแล้วก็ไปเวียงจันทน์ก็บ่ได้ไปใส่ไปเฮ็ดเรื่องแรงงานมันก็แล้วก็ปุ้มมา ฝรั่งเศสเลย
Manège, toi, pourquoi t'es bourré comme ça?
Qu'est-ce qu'il y a?
T'es bourré de manège, putain, tu vas marrer la gueule.
<laughs> เอ อ
Qu'est-ce qu'il y a là, c'est là?
จะสิไปดีเลย <laughs> เพราะว่าค่อยบ่ได้มีเพราะว่าค่อยบ่ได้มีเวลาเฮ็ดคลิปวิดีโอแบบนี้หลายแล้ว ใช่
Ça y est, มีมือพักผ่อนเสียสิ
<laughs> เออมื้อนี้เป็นพักผ่อนแหน่พักผ่อนพักเวียกพักเวียกก็บ่มีเงินอยากได้เงินเดือนก็บ่ได้ ยังตื่นเต้นอยากฮู้เงินเดือนเดือนทำอีก ในทางนี้นี่เป็นสายทำอีกก็คืออันออกจากตัวเมืองสิไปหาดีเดินไปหาดีเดินอยู่ไกลๆอันแมคโดนัลด์แหละบ่อนเฮ็ดเวียก สิไปซื้อไข่เออ บ่อนนี้ก็เป็นบ่อนย่างสบายๆทุกมื้อ อืมเมื่อกี้เว้าเขาใส่แล้วว่าสิเว้าหยังให้ทุกคนฟังละฮะ
มีห้ายูโรสเป็น
จะมาบล็อกข้อย <laughs> มีเงินห้ายูโรตอนนี้ หมดครอบครัว
เอ้เป็นห้าสิบพันกีบกันนะ faut pas déconner.
สบายบ่ต้องไปเว้าอยู่ประเทศลาวตอนนี้อยู่ใส่ อ่า <laughs> เควินมักตัวสงสัยเวลามีเงินน้อยเราบ่อยากไปเปรียบเทียบใส่แต่ลาวโอ้อยู่ลาวไม่เท่าใด
Ouais,
เท่าใดว่าซะ
c'est mieux comme ça. Quand มีหนึ่งร้อย une fois เป็นหนึ่งล้าน
เออ เรามักคิดจังซี่เออเป็นคนคิดแบบ positive
Bien ça. Bon, t'avances pas, enculé. Putain, ils sont moches et lents, ils sont.
<laughs> เห็นบ่ข้อดี ไปใส่ใจหอนแต่ว่าสองคนนี่ใจหอนหอนนำกันบ่มีได้ผัวเป็นไฟเมีย เป็นน้ำ
Bon, tiens, mon ami.
<laughs> เออค่อยสินั่งอยู่รถท่าได้ค่อย สิลมคนท่า
Ah, le le festival bon, pas Yulidon, parfait.
เออ ทุกคนอยู่ในเมืองหมด
Ouais, super. Qui dirait cette bande
ก็เลย มาพี่มันบ่มีรถติดสบายอยู่นี่
Qui dirait cette bande de cons?
<laughs> เมื่อกี้ว่าสิเว้าหยังทุกคนฟังเควินมากวนตีนแล้วลืมละเออ
Ça
<laughs> ลูกสาวกำลังหลับ ลูกชายกะนิดหลับเฉยมื้อแลงสิบ่นอนโอ้บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าบ่มีโรงเรียนแล้วนอนไว้แล้วได้ก็บ่เป็นหยังโอ้ลูกหลับเพราะว่าลูกสติ๊กละมักฟังเสียงเวลาสติ๊กเว้าแล้วหลับมักหลับกับเสียงแม่เว้าสิเวลาขี่รถไปใส่ถ้าพ่อแม่ลบกันน่ะสิหลับ
Tu dans ton story dans
เพราะว่ามันบ่แม่นของง่ายทุกคนตอนนี้ละบ่แม่นของง่ายสิได้เฮ็ดคลิปวิดีโอว่าซั่นซะเพราะว่ามันยุ่งยากเฮ็ดเวียกเมื่อแล้วถ้าทุกคนเฮ็ดได้เฮ็ดเวียกหาสิฮู้บางทีก็บ่ฮู้เนาะบางทีเป็นเพราะสติขี้ขลาดติเนาะเป็นคนขี้เกียจขี้ขลาดเออหน้าขาวไว้มักแบบนี้ไว้หน้าขาวเพราะว่ามีไฟหลายอยู่บนจอดรถอยู่ห้างดีเดินหน้าขาวขาวเออลูกชายหลับแล้วแต่ลูกสาวบ่หลับลูกสาวกำลังหลับเมื่อกี้เนี่ยกำลังซึ้งๆอื ม
You wanna go to buy and I come back?
กลับไปกลับ
Let Gani sleep.
เดี๋ยวค่อยอยู่โอ้ค่อยบอกจะไปก่อน ใช่
Ouais, je sais pas. Non, mais pas icône, pas le quoi, cap.
ค่อย บอกไป เดี๋ยวค่อยไปไปไปเลยอยู่ใส่ปีเตอร์
T'as dit, c'est bon pas, toi.
ค่อยบอกไปจะ ไปซื้อห้าแล้วก็กลับ
Eh ben voilà, c'est ça que je te dis.
โอเคไปเลยอ่ะเราจะ เว้า
I destroy your story.
อะไรกันตัวเด็ก ดังท้าอยู่นี่มีเงินห้ายูโรท้ายเดือนทุกคนห้ายูโรไปซื้อไข่ <laughs> พอ